คุณผู้ชมเคยทราบหรือไม่ว่า รัชกาลที่สี่ของไทยเรานั้น มีอยู่สองพระองค์ด้วยกัน สวัสดีครับ อยู่กับผม นัทอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรัชกาลที่สี่แต่ไม่ใช่รัชกาลที่สี่พระจอมเกล้านะครับ แต่เป็นรัชกาลที่ สี่จุดสอง ก็ว่าได้ของราชวงศ์จักรีเรา นั่นคือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองครับ พระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งสยามในสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และเป็นพระราชโอรสพระองค์สุดท้าย ซึ่งประสูติแต่สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี หรือเจ้าฟ้าบุญรอด เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ณ พระราชวังเดิม คลองบางกอกใหญ่ ซึ่งในขณะนั้นยังเป็นที่ประทับของสมเด็จพระราชบิดา ผู้ดำรงพระอิสริยยศกรมพระราชวังบวรสถานมงคล แม้จะทรงเป็นเจ้าฟ้า แต่ด้วยเหตุที่ยังไม่ได้รับพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนาม จึงถูกเรียกอย่างเรียบง่ายว่าเจ้าฟ้าน้อยนั่นเองครับ พระองค์ทรงมีพระโสธรเชษฐารูปมารดาสามพระองค์ ได้แก่เจ้าฟ้าราชกุมาร ซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อแรกประสูตินั่นเองครับ พระองค์ต่อมาคือเจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งภายหลังคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และพระองค์เองคือเจ้าฟ้าน้อย ซึ่งต่อมาภายหลังคือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ เมื่อพระชนมายุได้เพียงราวหนึ่งพรรษา โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไป เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เสด็จสวรรคต สมเด็จพระราชบิดาเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่สอง และก่อนพิธีบรมราชาภิเษกเพียงสิบวัน เจ้าฟ้าพระองค์น้อยก็เสด็จตามพระราชบิดาเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง เป็นจุดเริ่มต้นของศูนย์กลางอำนาจอย่างแท้จริงของพระองค์ครับ ด้านพระอัธยาศัยแม้จะทรงเป็นพี่น้องร่วมพระราชมารดาเดียวกัน แต่ พระอัธยาศัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นพระเชษฐา และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นพระอนุชากลับแตกต่างอย่างชัดเจน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้ายังทรงเคยค่อนพระอนุชาว่า เสด็จไปทางไหน ใครๆก็ยกลูกสาวให้ ด้วยเพราะว่าพระปิ่นเกล้าเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการต่างประเทศ การทหาร รวมถึงพระจริยวัตรที่งดงาม บวกกับพระรูปโฉมที่หล่อเหลาประดุจหนุ่ม CLEO สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ จึงไม่แปลกที่จะเป็นที่เลื่องลือสมัยต้นกรุงนั่นเองครับ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระอุปนิสัยเปิดเผยอารมณ์ดีและทรงโปรดความสนุกสนานแบบไม่ยึดติดพิธีรีตองขณะที่พระเชษฐาอย่างพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงสุขุมเงียบขรึมและรอบคอบตามแบบนักปราชญ์จึงไม่แปลกที่รสนิยมและความสนพระราชฤทัยของทั้งสองพระองค์จะไม่ค่อยเป็นไปในทิศทางเดียวกันนักพูดได้ง่ายแบบปัจจุบันคือพระปิ่นเกล้าทรงเป็น extrovert และพระจอมเกล้าเป็น introvert นั่นเองครับอย่างไรก็ตามความแตกต่างนั้นไม่เคยกลายเป็นระยะห่างในทางตรงกันข้ามกลับยิ่งสะท้อนถึงความสนิทสนมส่วนพระองค์ที่แนบแน่นอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อจะทรงกระทำสิ่งใดก็มักทรงคำนึงถึงพระราชอนุชาอยู่เสมอ มีเกร็ดหนึ่งที่เล่าขานกันอย่างอบอุ่นว่าเมื่อครั้งเสด็จไปปิดทองพระพุทธรูปองค์ใหญ่ณวัดพนัญเชิงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปิดทองเฉพาะพระพักตร์และเว้นบริเวณพระศอไว้เพื่อพระราชทานให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปิดต่อด้วยพระองค์เองในชีวิตประจำวันทั้งสองพระองค์ยังทรงหยอกล้อกันอย่างเป็นกันเองโดยไม่ถือพระองค์และหากจะมีใครเป็นฝ่ายสร้างสีสันในบรรยากาศคึกคืนอยู่เสมอก็มักจะเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเย้าแหย่พระเชษฐาด้วยอารมณ์ขันแบบสบายๆ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินพระชนชีพง่ายๆสนุกสนานไม่ใคร่จะมีพิธีรีตองเล่ากันว่า มักเสด็จออกให้ข้าราชการเฝ้าธรรมดาที่โรงรถนอกจากจะมีการพระราชพิธีจึงจะเสด็จให้ออกเฝ้าที่ท้องพระโรงและมักเสด็จตามที่ต่างๆลำพังพระองค์ด้วยการที่ทรงขี่ม้าหรือมีผู้ติดตามเพียงคนเดียวเป็นต้นในขณะที่สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎทรงเคร่งขรึมเคร่งครัดกับระเบียบวินัยและมีพิธีรีตองจึงมักจะขวางพระเนตรในการกระทำแปลกๆของพระราชอนุชาอยู่เสมอและทรงค่อนขอดเช่นครั้งเสด็จผ่านพระราชวังเดิมทรงทอดพระเนตรเห็นธงยอดเสาซึ่งพระราชอนุชาทรงสั่งให้ชักขึ้นไว้ก็ทรงค่อนว่านั่นฟ้าน้อยคือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ นั่นฟ้าน้อยเอาผ้าคีริ้วขึ้นไปตากไว้ทำไมและทรงมักวิจารณ์ทำนองประชดประชันพระราชอนุชาว่าวังหน้าเป็นหนุ่มแข็งแรงขี่ช้างน้ำมันขี่ม้าเทศสูงสามศอกเศษยิงปืนทุกวันชอบการทหารมากมีวิทยาอาคมดีฤาษีมุนีแพทย์หมอมีวิทยานับถือเข้าอยู่ด้วยมากผู้หญิงก็รักมากเลี้ยงลูกเมียดี ในส่วนพระราชอนุชาคือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็มักตรัสทำนองล้อเลียนหยอกล้อสมเด็จพระเชษฐาอยู่เสมอแม้คำตัดเรียกพระเชษฐาก็ทรงเรียกพิทิศบ้างพี่เถนบ้างและมักตรัสค่อนว่าแก่วัด และมักทรงล้อเลียนการกระทำบางอย่างของพระเชษฐาเช่นครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระเชษฐาทรงส่งชาจีนอย่างดีมาพระราชทานเพราะทรงทราบว่าพระราชอนุชาโปรดเสวยน้ำชาเมื่อทรงจิบดูก็รับสั่งล้อเลียนว่าพุทโธนี่มันชาบังสุกุลนี่นา การแสดงออกของเจ้านายทั้งสองพระองค์นี้ผู้คนภายนอกที่ไม่รู้เรื่องราวลึกซึ้งมักจะเข้าใจกันเองว่าทั้งสองพระองค์ไม่ทรงลงรอยกันแต่เป็นเพียงการหยอกล้อเท่านั้น พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงพระปรีชาสามารถมากในขณะนั้นก็มีกำลังทหารอยู่ในมือมากผู้คนเคารพเกรงกลัวถึงกับมีเสียงล่ำลือกันว่าทรงมีวิชาอาคมขลังถึงกับหายตัวได้บ้างก็ว่าทรงมีพระชิวหาดำเหมือนพระเจ้าหงสาวดีลิ้นดำบ้างก็ว่าทรงมีฤทธิ์อำนาจมากถึงกับเหยียบเรือรบฝรั่งเอียง หมายความว่านอกเหนือไปจากทรงมีอาคมดีแล้วยังทรงมีพระชิวหาดำเหมือนดั่งพระเจ้าหงสาวดีที่มาตีกรุงศรีอยุธยาก่อนรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกด้วยครับซึ่งเป็นที่เชื่อถือกันว่าเป็นคุณลักษณะวิเศษของท่านผู้แก่กล้าในทางวิทยาอาคมมาแต่กำเนิดอย่างแท้จริงเป็นที่ยำเกรงของมหาชนทั่วไปครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขอมาร์กไว้หนึ่งว่าเป็นแค่เป็นแค่สิ่งที่เขาเล่ากันต่อมานะครับอาจจะใช่เรื่องจริงก็ได้หรือไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะครับ เมื่อพระชนมายุสิบสองพรรษาหกเดือน พระองค์ทรงผ่านพระราชพิธีโสกันตามขนบธรรมเนียมของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้า เพียงปีถัดมาในวัยสิบสามพรรษาพระองค์ทรงผนวดเป็นสามเณรณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วเพื่อศึกษาพระธรรมวินัย หลังลาผนวดทรงศึกษาวิชาการตามแบบเจ้านายโดยเฉพาะอักษรสยามณสำนักสมเด็จพุทธาจารย์ขุนวัดโมลีโลกยารามราชวรวิหารร่วมพระอาจารย์เดียวกับพระเชษฐาเจ้าฟ้ามงกุฎสองพี่น้อง เมื่อพระชนมายุสิบหกพรรษาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระราชบิดาก็ได้เสด็จสวรรคตพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระเชษฐาต่างพระมารดาเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่สามเจ้าฟ้าน้อยจึงเสด็จกลับไปประทับณพระราชวังเดิมพร้อมกับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีพระราชมารดาขณะที่พระเชษฐาคือเจ้าฟ้ามงกุฎทรงดำรงสมณเพศอยู่ณวัดมหาธาตุและวัดสมราย เมื่อพระชนมายุได้ยี่สิบเอ็ดพรรษา พระองค์ทรงผนวชเป็นพระภิกษุณวัดพระศรีรัตนศาสดารามและไปจำพรรษาที่วัดระฆังโฆสิตารามราชวรมหาวิหารก่อนจะลาผนวชและก้าวเข้าสู่สนามจริงของอำนาจครั้งที่เจ้าฟ้าน้อยเสด็จผนวชตามพระราชประเพณีและจำพรรษาอยู่วัดระฆังโปรดที่จะพายเรือออกบิณฑบาตโดยเรือพระที่นั่งลำเล็กเข้าคลองบางกอกน้อยซึ่งมีบ้านขุนนางข้าบดีท่านหนึ่งตั้งโต๊ะใส่บาตรพระอยู่หน้าท่าน้ำเป็นประจำและปรากฏบุตรีของเจ้าของบ้านเป็นผู้ลงมาตักบาตรอยู่เสมอ นั่นคือคุณเอมหรือต่อมาคือเจ้าจอมมารดาเอมนั่นเองครับ วันหนึ่งขณะที่คุณเอมกำลังตักข้าวใส่บาตรพระภิกษุรูปงามท่าทางดูไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาทั่วไปพระภิกษุรูปงามพระองค์นั้นก็ปิดฝาบาตรงับมือเธอโดยเจตนาเธอตกใจปล่อยมือจากทัพพีจนตกน้ำแล้วรีบวิ่งหนีขึ้นเรือนไปส่วนพระภิกษุหนุ่มนั้นดูพึงพอใจมากบ่ายวันนั้นมีขบวนเชิญเครื่องทำขวัญและทัพพีอันใหม่มายังบ้านนั้นเมื่อเจ้าสัวบุญมีเจ้าของบ้านเห็นวัสดุและลวดลายของทัพพีก็ทราบได้ว่าเจ้าของทัพพีเป็นใครจึงเฝ้าถนอมรักษาบุตรีของตนไว้อย่างดีและไม่ให้ลงไปใส่บาตรพระอีก ครั้นพระภิกษุเจ้าฟ้าน้อยลาผนวชแล้วทรงสู่ขอบุตรีของเจ้าสัวบุญมีนั้นไปเป็นหม่อมห้ามชื่อแรกแต่แรกว่าหม่อมเอม และได้เป็นเจ้าจอมมารดาเอมเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่สี่และทรงสถาปนาเจ้าฟ้าน้อยหรือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิศเรศรังสรรค์ให้ดำรงอิสริยยศเสมอกันเป็นพระมหากษัตริย์เฉลิมพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่จุดสอง นั่นเองครับ ซึ่งเป็นผู้เจียมพระองค์อย่างหนึ่งระมัดระวังที่จะไม่ตีพระองค์เสมอสมเด็จพระเชษฐาโดยเฉพาะมิได้ทรงสถาปนาเจ้าจอมคนใดขึ้นเป็นพระราชชายาเช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชประสงค์มิให้พระราชโอรสและพระราชธิดามีพระฐานันดรศักดิ์เกินพระองค์เจ้า ดังนั้นเจ้าจอมมารดาเอมจึงเพียงได้แต่เลื่อนขั้นเป็นเจ้าคุณจอมมารดาเอมในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองครับ จากเจ้าฟ้าน้อยสู่ผู้นำกองทัพ หลังทรงลาผนวดพระองค์ทรงเข้ารับราชการในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามอย่างเต็มพระองค์เมื่อสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาศักดิพลเศรษฐ์เสด็จสวรรคตเกิดแรงสั่นสะเทือนในหมู่ข้าไทยและเจ้านายพระยาศรีพิพัฒน์ราชโกษาหรือทัดบุญนาคจึงกราบทูลเสนอให้เลื่อนยศเจ้านายเพื่อคลายความตื่นตระหนก ผลคือเจ้าฟ้าน้อยได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศ สองสามเจ็ดห้า ขณะมีพระชนมายุเพียง ยี่สิบสี่ พรรษาเท่านั้นเองครับเมื่อรัชกาลที่สามใกล้เสด็จสวรรคตสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎพระเชษฐาทรงปฏิเสธการครองราชย์แต่เพียงพระองค์เดียวพร้อมตรัสอย่างชัดเจนว่า ท่านฟ้าข้างโน้นซึ่งหมายถึงพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือณเวลานั้นคือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์เจ้าฟ้าน้อย มีพระชะตาแรงต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินในเวลาต่อมาผลลัพธ์คือการมีพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์และเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์เจ้าฟ้าน้อยได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์องค์ที่สองแห่งรัตนโกสินทร์แผ่นดินที่สี่นั่นเองครับ และอีกสาเหตุที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาเจ้าฟ้าน้อยให้เป็นพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกับพระองค์อาจเป็นเพราะว่าต้องการที่ถ่วงดุลอำนาจกับตระกูลบุญนาคซึ่งณเวลานั้นเนี่ยมีอำนาจมากกว่ากษัตริย์อีกครับจึงต้องการที่ถ่วงดุลอำนาจให้มีความเสมอกัน และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ประเทศสยามนั้น มีกษัตริย์ถึงสองพระองค์เมื่อย้อนกลับไปถึงในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยาก็ทรงเคยสถาปนาพระราชอนุชาคือพระองค์ขาวหรือพระเจ้าเอกาทศรสให้เป็นกษัตริย์คู่เคียงพระองค์ครับ รวมถึงในประเทศอังกฤษก็ยังมีกษัตริย์ถึงสองพระองค์ปกครองในสมัยเดียวกันอย่างสมเด็จพระนางเจ้าแมรี่ที่สองและพระเจ้าวิลเลียมที่สามครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หลังบวรราชาภิเษกพระองค์ทรงประชวรบ่อยครั้งจนตรวจพบว่าเป็นวัณโรคและเสด็จสวรรคตเมื่อเช้าย่ำรุ่งวันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้า สิริพระชนมายุห้าสิบแปดพรรษาทรงดำรงบวรราชสมบัติสิบห้าปี พระราชพิธีถวายพระเพลิงจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติในฐานะพระมหากษัตริย์ผู้ไม่ได้เป็นเพียงพระอนุชาแต่เป็นอีกเสาหลักหนึ่งของแผ่นดินนั่นเองครับ ด้านพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรีชาสามารถมากทรงรอบรู้งานต่างๆด้านต่างๆมากมายเช่นงานด้านกองทัพบกกองทัพเรือด้านการต่างประเทศวิชาช่างจักรกลและวิชาการปืนใหญ่ทรงรอบรู้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีจนสามารถที่จะโต้ตอบเขียนจดหมายเป็นภาษาอังกฤษกับเซอร์จอห์นเบลริงราชทูตจากอังกฤษที่เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศไทยเมื่อปีพศสองสามามเก้าแปด ซึ่งข้อความในสนธิสัญญานั้นจะเอ่ยถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า The First King ส่วนพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวจะมีคำกำกับว่า The Second King ส่วนภาษาไทยนั้นตามสนธิสัญญาเบลลิงทางไมตรีกับอังกฤษในบทภาคภาษาไทยจะแปลคำว่า The First King ว่าพระเจ้ากรุงสยามพระองค์เอก ส่วนคำว่า The Second King จะแปลว่าพระเจ้ากรุงสยามพระองค์ที่สองนั่นเองครับ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระนามปรากฏอยู่ในประกาศอารัมภบทให้ดำเนินการเจรจาทำสนธิสัญญาฉบับนี้ด้วยในฐานะพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองคู่กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์มีสายพระเนตรที่กว้างไกลในด้านการต่างประเทศทรงรอบรู้ข่าวสารในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นอย่างดีทรงทราบพระราชฤทัยดีว่าถ้าหากทรงดำเนินนโยบายที่แข็งกร้าวไทยเราจะเสียประโยชน์ส่วนบรรดาฝรั่งที่รู้จักมักคุ้นกับวังหน้ามักจะยกย่องชมเชยว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้านั้นทรงเป็นสุภาพบุรุษเพราะพระองค์มีพระนิสัยสุภาพโดยเฉพาะกับพระราชชนนีคือสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีทรงแสดงความเคารพยำเกรงกับพระราชมารดาเป็นอย่างมาก พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงมีความสนใจในกิจการบ้านเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างยิ่ง คงเนื่องมาจากครั้งที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งเจ้าฟ้าจุฑามณีในรัชกาลที่สามนั้นทรงสนพระทัยในวิทยาการสมัยใหม่ของชาวตะวันตกเป็นอย่างมาก ทรงเริ่มศึกษาภาษาอังกฤษกับบรรดามิชชันนารีอเมริกัน การศึกษาหาความรู้สมัยใหม่ของพระปิ่นเกล้านั้นทำให้บรรดาฝรั่งที่ได้มาพบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาไม่กล้าดูหมิ่นอย่างที่ฝรั่งเศสเคยดูหมิ่นชาวเอเชียอื่นๆทั้งนี้เพราะพระองค์ได้กระทำให้ฝรั่งเห็นพระองค์ว่าเป็นผู้เจริญแล้วและทันสมัยการที่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงคบค้าสนิทสนมกับฝรั่งที่เข้ามาสยามแทบทุกคนโดยเฉพาะบรรดามิชชันนารีชาวอเมริกันและมีพระราชนิยมประเทศสหรัฐอเมริกาจึงเป็นเหตุให้พระองค์ทรงพระราชทานพระนามพระโอรสองค์โตที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเอมว่ายอร์ชวอชิงตันเป็นเจ้าชายยอร์ชวอชิงตันซึ่งตามชื่อของจอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับคนทั้งหลายเรียกพระนามว่ายอดครั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ทรงไม่พอพระทัยกับนามนี้จึงได้ให้เปลี่ยนและพระราชทานนามใหม่ว่าพระองค์เจ้ายอดยิ่งยศสมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์เจ้ายอดยิ่งยศได้เป็นถึงกรมพระราชวังบวรสถานมงคลองค์สุดท้ายหรือวังหน้าหลังจากนั้นก็ไม่มีตำแหน่งวังหน้าอีกเลยครับครับก็จบไปแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ทำด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ